สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูตาโต้ผมเมฆครับ
สวัสดีครับ เมนูตาโต ผมตุลุครับ วันนี้เรามีเมนูนะครับ เข้ากับช่วงซัมเมอร์นะครับ ก็คือช่วงนี้จะเป็นก่อนวาเลนไทน์นิดนึงเอง
ครับ
เมนูนี้จะดื่มแล้วสดชื่นนะครับเมนูนี้มีชื่อว่า
ครับ
Cold Brew YUZU นะครับ นะครับผม
หรือใครไม่มีคู่รักก็
นะฮะ
ดื่มด่ำกับกาแฟไปได้
ได้ครับผม
lonely lonely หน่อย
โรลี่โรลี่
ล้อเล่น
วันนี้เราจะใช้กาแฟนะครับพระเอกของเรา
ครับผม
ซึ่งมันจะเข้ากับธีมวาเลนไทน์มากเลย ตัวนี้จะเป็นโคลัมเบียนะครับ จะเป็น process anaerobic wash นะครับ
ครับ
แล้วก็มันจะมีกลิ่น rose เนาะหรือว่ากุหลาบนั่นเอง
ก็จริงๆแล้วเราสามารถที่จะเลือกกาแฟ ตัวอื่นได้แต่เราแนะนำแบบเป็นโทนที่แบบเป็น
ถูกต้อง
fruity อะไรเงี้ยก็จะส่งเสริมความเป็นผลไม้ของตัวไซรัปยูสุแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาพวกกาแฟที่เน้น
ใช่ครับ
body มาตัดก็ได้แล้วแต่ความชอบ
ครับ แล้วก็อื่นๆก็จะมีไซรัปนะครับ เป็นยูสุตัวนี้แล้วก็น้ำผึ้งนะครับ แล้วก็น้ำเปล่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำดีกว่า
ครับ โอเคก็เบื้องต้นเลยอุปกรณ์ในการใช้นะครับ Cold Brew เนี่ยก็คือการใช้น้ำเย็นสกัดกาแฟนะครับ
ครับผม
เราสามารถที่จะใช้ตัวที่เป็นอุปกรณ์ cold brew โดยเฉพาะได้แบบนี้นะหรือถ้าใครไม่มีที่บ้านสามารถที่จะ หาภาชนะสะอาดมาใบหนึ่งก็สามารถแช่ cold brew ได้เช่นกันนะครับแต่ก็อาจจะยุ่งยากกว่าพวกนี้หน่อยเพราะพวกนี้
ใช่ ถูกต้อง
เราบดกาแฟใส่ฟิลเตอร์ นะครับเสร็จแล้วไอ้นี้ยังมี cold brew ที่ทำอยู่เลยนะ
ใช่ครับ
บดกาแฟเข้าไปในฟิลเตอร์ใช่ไหมฮะเราก็ใส่น้ำเย็นลงไปในนี้แล้วก็จุ่มกาแฟลงไป
ถูกต้อง
แช่ไว้18ชั่วโมงแล้วก็ออกมาเราก็ดึงกากกาแฟออกก็ได้น้ำ cold brew แบบนี้เลยนะอันนี้จะง่ายหน่อย
นะครับ ง่ายครับ
แล้วก็ไม่ยุ่งยากในการล้างนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะนี้โอเคทำได้เหมือนกันเลยแต่ว่าก็อาจจะมีขั้นตอนของการกรองเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับ
ถูกต้อง ใช่เพิ่มขึ้นนั่นเอง
ระหว่างนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ภาชนะจานหนึ่งใบ แล้วก็ใครมีกรวยใส่น้ำ ก็ได้แทน dripper ก็ได้ครับ
ได้ครับ
แต่ก็จะเป็นกรวยที่มันมีเหมือนกับสแตนเลสคั่น ไม่ให้กากกาแฟลงไปนะแต่เราจะใช้เป็น
ครับผม
dripper เนาะทีนี้อุปกรณ์พร้อมนะครับขั้นตอนแรกก็คือ บดกาแฟนะครับ
เราจะใช้อัตราส่วนนะครับ อยู่ที่ 30 กรัมนะครับ ต่อน้ำ 10 เท่านะครับ หรือว่า ratio 1:10 นั่นเอง
ครับผม
บดประมาณเบอร์ 7 นะครับ เครื่อง drifting นะครับ โอเค
ถ้าเป็นเครื่องบดมือคอมบันเดนเต้ก็ประมาณ25 ประมาณเบอร์25จะประมาณน้ำตาลทรายแดงนะ
นะครับ อันนี้เราได้บอกทริคไปในตัวด้วยนะครับ
ครับ ใส่ลงไปเลย
ครับผม
ครับพี่ทุใส่น้ำเย็นครับ
ครับผม
น้ำเย็นเนี่ย ถ้าให้แนะนำก็เราดูอุณหภูมิตู้เย็นเรา
ประมาณ 14 เนาะ
เป็นหลัก ต่ำ
อุณหภูมิที่เราใช้
14 15ก็ได้
ครับผม
นะครับหรือต่ำกว่านั้นก็ได้
ใส่ทีเดียวเลยนะ 300
ครับ300 ml
ครับผม ฉะนั้นเราจะเริ่มจับเวลาเลยนะครับ
ครับแต่เราดูเวลาไว้
ตอนนี้ 9 โมงครึ่ง
9:40
โอเค
เราก็นับไป18ชั่วโมง
ใช่
ทีนี้อุณหภูมิเนี่ยจริงๆแล้ว
อืม
เราสามารถเล่นได้ตั้งแต่อุณหภูมิห้องเลยนะ
อ่า
แต่อุณหภูมิยิ่งสูงเนี่ย มันจะสกัดกรดออกมาเยอะ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็เรื่องของความนิ่งของรสชาติถ้าเกิดว่าเราเอาวางไว้แบบไม่ใส่ห้องฟิตอะถามว่าได้ไหมได้แต่
อืม
ทุกวันที่เราทำเนี่ยมันจะเหมือนกันมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าอุณหภูมิห้องมันเปลี่ยนตลอดเวลา
ใช่ครับ
ไม่เหมือนกับอุณหภูมิตู้เย็นที่มันนิ่งกว่า
ถูกต้องฉะนั้นเราต้องเลือกนิ่งๆเราจะคนนะครับ30ครั้ง
ครับ ครับ
1 2 3 4 5 6 7 9 30ครับผมเสร็จแล้ว
คนให้ทั่วนะครับ
นะครับแบบนี้แล้วก็ปิดฝานิดนึงนะฮะแล้วก็ไปแช่นะครับ
ปิดฝา ใช้ไอ้พลาสติกที่ปิดอาหารก็ได้ครับ
ใช่ ใช่ก็ได้นะครับ
สมมุติว่าเราแช่ไปเสร็จแล้วอันนี้คือเรา
ใช่
ทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
ถูกต้องครับก็เมื่อวานทำประมาณ 15 นาฬิกานะครับ35 นาทีนะครับ
ก็ประมาณ 18
ตอนนี้ก็ ใช่ครับ 18 ชั่วโมงพอดีนะครับเราจะได้
ชั่วโมงพอดีเลย
cold brew แบบนี้
ก็สามารถคนได้นะคนได้
คนอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ
สักหน่อย
สัก10 ครั้งนะครับ
เพราะมันจะมี ความเข้มข้นที่มันตกอยู่ตรงก้นครับ
4 5 6 7 8 9 10 ที่เหลือเราก็จะใช้กระดาษกรองนะครับกับ dripper นั่นเองเนาะนะครับในการกรอง
กระดาษกรองใส่ไปใน dripper นะครับ
ครับผม
ล้างน้ำเปล่าสักนิดนึงก็ได้นะครับ
ได้ครับ
สักหน่อย พอไล่กลิ่นกระดาษเอาไว้
นะครับ
เสร็จแล้วก็แค่ เทใส่ลงไปเลยนะครับ
ครับต้องค่อยๆเนาะต้องค่อยๆด้วยเทไปเรื่อยๆนะฮะค่อยๆเท พยายามอย่าให้กากกาแฟนะครับลงไปมาก
ถ้าเทพรวดเดียวกากกาแฟมันไปตันฟิลเตอร์
ใช่ครับ
ค่อยๆเท ให้กากกาแฟ ยังติดอยู่กับ ตัวเหยือกนะ นี่ก็อันนี้ก็กากกาแฟ
ครับผม
ส่วนใหญ่จะอยู่ตรงนี้
ระหว่างนี้เราก็รอเนาะ
ครับ
ให้เขาค่อยๆสกัดนะฮะหรือว่าค่อยๆไหลลงมา
ครับ ทีนี้ช่วงนี้โควิดมา
อ่า อ่า
กลับมาเนาะ
ใช่ครับ
พี่ตูนี้กลับมาจากจังหวัดตรวจยังเนี่ย ATK เนี่ย
<laughs> ตรวจแล้วครับไม่เจอแต่พอหมอไปตรวจหัวใจทำไม
ครับ
<laughs> ลืม มันต้องพูดอะไรก่อน
ไอพี่ตุ๊ช่วงนี้แบบโควิดมาไปนะนี่กลับมาต่างจังหวัดตรวจ
ครับ
ATK ครับ
ตรวจ ATK นะครับไม่เจออะไรแต่พอตรวจหัวใจเนี่ยเจอแต่เธอ มันต้องพูดอะไรก่อน เดี๋ยวตาผมบ้างละนะครับผมจะเตรียมส่วนผสมนะครับใช้น้ำส้มยูสุนะครับลงไป 10 ml นะครับ ชึบนิดเดียวนะครับค่อยๆเท ก็น้ำผึ้งนะครับประมาณ 5 ml นะครับนิดเดียวเท่านั้น
ใส่น้ำผึ้งนะครับตัดว่าตัวส้มตัวนี้มันค่อนข้างที่จะพุ่งหน่อยนะ
ใช่ครับ
แต่รสชาติมันค่อนข้างที่จะพรีเมียมเนาะ
พรีเมียมครับ
เป็นสลัดของโฮมาน่านะครับ
ครับผมจากนั้นเราจะเติมน้ำนะครับให้ถึง150 ml
ครับ
นะครับ ก็หลักๆที่เรานิยมเสิร์ฟก็จะเป็นขนาดแก้ว 16 ออนซ์นะครับนั่นเอง
อืม
โอเคพอเราคนเข้ากันก็เทใส่แก้วได้เลยครับแล้วก็ค่อยเติมน้ำแข็งลงไป
ครับ
เนาะโอเคครับใส่น้ำแข็ง จากนั้นเราจะใช้ น้ำกาแฟ Cold Brew นะครับ100 ml นะครับ
โอเคครับอันนี้เราก็กรองเต็มแล้วเนาะ
ใช่
สีทำครั้งหนึ่งก็ได้ดื่มได้2แก้วเนาะเราใช้น้ำ300ก็จริงมันจะออกมา200นิดๆครับ
ครับผม เทลงไป หรือเราอาจจะแบบใช้ช้อนก็ได้นะ
ให้
ถ้า
มันจะได้แยกเป็น layer
ใช่ครับเป็น layer ดีกว่า นี่แบบนี้เลย
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม ทิปเด็ดตาโตนะครับผมทิปเด็ดตาโตก็จะเป็นในเรื่องของกาแฟ
ทิปเด็ดตาโต้
cold brew นะครับ
ก็ถ้าพูดถึงเรื่องประโยชน์ของ cold brew แล้วกันมากกว่าการสกัดร้อนตรงที่1คือกรดต่ำกว่า
ประโยชน์ใช่
คนที่มีปัญหาโรคกระเพาะกรดไหลย้อนสามารถดื่มได้2คือสารต้านอนุมูลอิสระสูงเพราะว่าการสกัดแบบใช้น้ำเย็นมันไม่ถูกทำลายไปแล้วก็เรื่องของคาเฟอีนใกล้เคียงกันหลักๆอยู่2อย่างที่มีจุดเด่นแต่เรื่องของรสชาตินะ
ครับผม ถูกต้องอันนี้ ใช่ครับ รสชาติก็นี้คือแบบไวนี่เลยนะฮะกลิ่นไวนี่เหล้าลำนะครับประสานกับน้ำส้มยูสุโหซึ่งสดชื่นแน่นอนนะครับ
ครับ ครับ จริงๆ cold brew พันสกัดออกมามันก็กรดมันก็จะต่ำกว่า
ครับ
ตัวที่เป็นน้ำร้อนเนาะแต่ว่าเรื่องของความขมจะต่ำกว่าด้วยอันนี้ข้อดีของ
ใช่
cold brew เลยแล้วถ้าเกิดเราใช้กาแฟคั่วระดับเดียวกันตัวเดียวกันเลยทำ cold brew กับทำแบบสกัดธรรมดาน้ำร้อน cold brew จะมีความขมต่ำกว่านะครับเพราะมันใช้น้ำเย็นสกัด
อ่า ครับ อืม ใช่ครับ อืม
ครับอันนี้ก็อาจจะเป็นความชอบที่หลายคนชื่นชอบ cold brew ด้วย
แล้วก็ในเรื่องของการเก็บ cold brew นะครับเราอาจจะเก็บใส่ขวดแบบนี้เลยนะครับได้2อาทิตย์นะครับหรือจะเป็นขวดแบนก็ได้เล็กๆนะครับ
ครับ อะไรก็ได้ที่แบบปิดมิดชิด
มิดชิดนะครับ
อยู่ในตู้เย็นได้2อาทิตย์ติดตามแล้วได้ใหม่นะครับทุกวันพฤหัสเวลา 1 ทุ่มที่ Facebook กาแฟสด Coffman แล้วก็ YouTube Coffman Channel นะครับ
ครับผม
ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามสั่นกระดิ่งนะครับกดด้านล่างได้เลยนะครับเราจะทำคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่ตุลุขอลาไปก่อน
อืม ครับผม ครับผม
Happy Valentine นะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ